ประกาศใช้พรกฉุกเฉินถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่รัฐบาลจำเป็นต้องนำมาเป็นเครื่องมือนะครับในการควบคุมผู้ชุมนุมไม่ให้ก่อเหตุละเมิดกฎหมายเหมือนที่ผ่านมาและยังยืนยันด้วยนะครับว่าจะยังยึดหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ให้เกิดความรุนแรงตามมาชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
การตัดสินใจประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังการชุมนุมของกลุ่มกปปส.เริ่มส่อเค้าความรุนแรงและมีกลุ่มบุคคลพยายามสร้างสถานการณ์ให้เกิดความสูญเสีย กำลังกลายเป็นการถูกหยิบยกไปเป็นประเด็นทางการเมืองของฝ่ายตรงข้าม ว่าการประกาศใช้กฎหมายพิเศษ จะเป็นการลุแก่อำนาจของรัฐบาลหรือสร้างความแตกตื่นให้กับสังคมหรือไม่ แต่หากพิจารณาการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลครั้งนี้อาจแตกต่างกับการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อปี 2553 เพราะการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลชุดนี้ ได้ใช้ตำรวจเป็นกำลังหลักในการแก้ไขสถานการณ์ และมีทหารเป็นเพียงผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการดูแลสถานการณ์การชุมนุม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ยืนยันว่าการประกาศใช้พรกฉุกเฉินยังให้สิทธิ์ในการชุมนุมกับกลุ่มกปปส.อย่างเต็มที่ แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น
ไม่ได้คิดไปทำลายล้าง เจรจาใช้กฎหมายเป็นหลัก ไม่ได้มีความคิดจะไปสลาย เอา M16 ตาก้า XK ไปยิงอย่างที่สุเทพเคยสั่งท่านวรพงษ์น่ะ บอกให้ตำรวจเอา M16 ไปแก้ปัญหาไม่มี
แม้การประกาศใช้พรกฉุกเฉินจะให้อำนาจกับรัฐสามารถกำหนดเพื่อเข้าออกเคหสถานของประชาชนได้ แต่รัฐบาลยืนยันว่าการประกาศใช้กฎหมายพิเศษครั้งนี้ จะไม่กระทบต่อสิทธิของประชาชนและยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ การประกาศพรกฉุกเฉินของรัฐบาลมีกำหนดการประกาศใช้เป็นเวลา 60 วัน ในกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการเฉพาะอำเภอบางพลีและจังหวัดปทุมธานีเฉพาะอำเภอลาดหลุมแก้ว พร้อมกับการจัดตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรส.ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2557 สำหรับการประกาศใช้พรกฉุกเฉินได้ให้อำนาจกับฝ่ายบริหารที่แตกต่างกับการประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงใน 4 ข้อ ได้แก่พรบความมั่นคงประชาชนฟ้องร้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ได้แต่พรกฉุกเฉินฟ้องไม่ได้พรบความมั่นคงยังอนุญาตให้มีการชุมนุมได้แต่พรกฉุกเฉินไม่อนุญาตให้การชุมนุมพรกฉุกเฉินให้อำนาจมากกว่าพรบความมั่นคงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติสามารถปิดล้อมตรวจค้นจับกุมได้ หลังเสร็จสิ้นการใช้พรบความมั่นคง รัฐบาลต้องทำรายงานไปยังรัฐสภา และเปิดให้รัฐสภาสอบถาม แต่พรกฉุกเฉินถือเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ไม่จำเป็นต้องรายงานต่อรัฐสภา นับจากนี้ไปจึงต้องติดตามสถานการณ์ทางการเมือง และการชุมนุมของกลุ่มกปปส.อย่างใกล้ชิด เพราะการตัดสินใจประกาศใช้กฎหมายพิเศษขั้นสูงสุดของรัฐบาล ย่อมส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประเทศ ในสายตาชาวโลก นั่นหมายความว่าหน่วยงานความมั่นคงได้ประเมินแล้วว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ย่อมไม่ธรรมดา และอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งรัฐบาลยืนยันแล้วว่าการประกาศใช้กฎหมายครั้งนี้จะอยู่บนพื้นฐานความสงบเรียบร้อย และถูกต้องตามหลักของกฎหมาย ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus
พรรค